ไม่รอดสายตาโปลิศ ดส.บุกจับบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่เถื่อนสุดแสบแอบใส่กล่องโฟมอาหารตามส่งลูกค้าของกลางเพียบ ตำรวจดส.คุมเข้มกวดขันอย่างหนักบุกจับบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่เถื่อนคามือผู้ต้องหาเผยวิธีการสุดแสบแอบแฝงใส่ในกล่องอาหารส่งให้กับลูกค้าเพื่อหวังอำพรางตบตาอึ้งเจอของกลางเพียบพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาล สั่งการให้พันตำรวจโทรัชตะพุ่มพันม่วงสารวัตรกองกับการดสบชน พร้อมตำรวจชุดจับกุมเข้าจับกุมนายเบลล่าพร้อมของกลางบุหรี่ไฟฟ้าหกสิบเครื่องบุหรี่หนีภาษีแปดร้อยเก้าสิบซองรวมโทรศัพท์มือถือป้ายราคาสินค้า และป้ายแสดงช่องทางการติดต่อ คดีนี้ตำรวจเปิดเผยว่าสืบเนื่องมาจากตำรวจดส.สืบสวนทราบว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจะนำบุหรี่ไฟฟ้ามาส่งให้กับลูกค้าที่บริเวณมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยอำพรางบรรจุมาในกล่องโฟมใส่อาหารจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบทำการวางแผนและวางกำลังตำรวจจึงซุ่มดูบริเวณใกล้กับสถานที่ดังกล่าวและพบว่า มีบุคคลลักษณะต้องสงสัยได้เดินถือถุงใส่กล่องอาหารส่งให้กับไรเดอร์ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมตัวนายเบลล่าพร้อมกับตรวจค้นพบของกลางเป็นเครื่องบุหรี่ไฟฟ้าใส่ในกล่องอาหารรอส่งให้กับลูกค้าต่อมานายเบลล่าได้นำตำรวจเข้าตรวจค้นพบบุหรี่หนีภาษีอีกสองกระสอบสอบถามทราบว่านายเบลล่าให้การยอมรับว่าขายบุหรี่ไฟฟ้าจริงและเคยโดนจับมาแล้วสองครั้งเวลามีลูกค้าสั่งซื้อผ่านทางไลน์ตนจะอำพรางบุหรี่ไฟฟ้าบรรจุใส่ในกล่องโฟมใส่กล่องอาหารเพื่อปิดบังอำพรางไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้และเรียกไรเดอร์มารับหรือจะส่งให้กับลูกค้าแถวมหาวิทยาลัยหอการค้ามีรายได้ต่อวัน ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ตำรวจแจ้งข้อหาช่วยกันซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยนำพาไปเสียรับจำนำหรือไว้ซึ่งประการใดๆซึ่งรู้ว่าเป็นของผิดกฎหมายรวมทั้งเรื่องของการกำหนดให้บารากูหรือไฟฟ้าและบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้าม พร้อมคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.สุทธิสารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน